สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Global Insight รายการวิเคราะห์สถานการณ์โลกรอบด้านกับดิฉันศศินาค่ะ
และแทนครับ สวัสดีครับคุณศศินา
วันนี้เรามีประเด็นใหญ่ในภูมิภาคอาเซียนของเราเองนะคะ เป็นความเคลื่อนไหวที่ดูเหมือนจะเป็นข่าวดี แต่ในขณะเดียวกันก็มีเสียงเตือนที่ดังมากออกมาพร้อมกัน นั่นคือข้อตกลงสันติภาพกัมพูชาไทย ที่เพิ่งมีการลงนามกันไป
ใช่ครับ เหตุการณ์นี้ถือเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่เลยนะครับ การลงนามเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2568 ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย โดยสักขีพยานก็ไม่ใช่ระดับธรรมดา แต่มีทั้งนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมของมาเลเซีย และประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาด้วยครับ
สื่อกัมพูชาอย่างคัมบูเททาเมนะคะ รายงานว่าประชาชนชาวกัมพูชาต่างยินดี และหวังว่านี่คือการฟื้นฟูสันติภาพที่แท้จริง แต่ในขณะเดียวกัน ดูเหมือนว่ากลุ่มผู้เชี่ยวชาญและนักสังเกตการสถานการณ์ชายแดนของกัมพูชาเอง กลับไม่ได้เฉลิมฉลองด้วยความสบายใจนัก
นั่นคือแก่นของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เลยครับคุณศศินา มันคือ the paradox of peace หรือความย้อนแย้งของสันติภาพ เพราะในขณะที่หมึกบนข้อตกลงยังไม่ทันแห้งดี เสียงเรียกร้องจากผู้เชี่ยวชาญในกัมพูชากลับดังขึ้นว่า รัฐบาลพนมเปญต้องเสริมสร้างศักยภาพภายในประเทศ และเร่งพัฒนากองกำลังป้องกันชาติให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น
มันเป็นท่าทีที่น่าสนใจมากนะคะ ปกติแล้วเมื่อมีข้อตกลงสันติภาพ ประเทศต่างๆ มักจะพูดถึง peace dividend หรือการลดงบประมาณกลาโหม เพื่อนำเงินไปพัฒนาด้านอื่น แต่กัมพูชากลับสวนทาง ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นคะ
คำตอบที่ตรงที่สุดก็คือความไม่ไว้วางใจครับ สื่อกัมพูเททาเมอ้างอย่างตรงไปตรงมาเลยว่านักสังเกตการณ์เหล่านี้ยังคงไม่ไว้วางใจไทยอย่างเต็มที่
มีการอ้างอิงถึงผู้เชี่ยวชาญที่ชัดเจนด้วยใช่ไหมคะ
ชัดเจนมากครับ ดรคินเพหรือดรคินเพซึ่งเป็นนักรัฐศาสตร์ ให้ทัศนะไว้อย่างน่าสนใจว่า แม้จะมีข้อตกลงหยุดยิง แต่หนทางยังอีกยาวไกล ความภักดีของไทยต่อข้อตกลงหยุดยิงยังคงไม่อาจเชื่อได้อย่างเต็มที่
เป็นคำกล่าวที่แรงและตรงมากสำหรับบรรยากาศของการเฉลิมฉลองสันติภาพนะคะ
ถูกต้องครับ และดรคินเพมไม่ได้พูดลอยๆ เขาเรียกร้องให้รัฐบาลกัมพูชาเนี่ยทำงานอย่างหนักเพื่อเสริมสร้างศักยภาพในหลายด้านหลักๆ เลยครับ เขาเน้นทั้งเรื่องศักยภาพการป้องกันชาติซึ่งเป็นหัวใจหลัก ศักยภาพภายในประเทศ ความเป็นหนึ่งเดียวของคนในชาติ รวมไปถึงการยกระดับห่วงโซ่การผลิตภายในและคุณภาพของทรัพยากรมนุษย์ด้วย
นี่มันไม่ใช่แค่การเตรียมรบนะคะ แต่นี่คือยุทธศาสตร์ชาติขนาดย่อมเลย มันคือการมองว่าสันติภาพที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อกัมพูชาแข็งแกร่งจากภายใน จนอีกฝ่ายไม่กล้าที่จะละเมิดข้อตกลง
ถูกต้องครับ นี่คือหลักการคลาสสิกของ Realpolitik เลยครับ คือสันติภาพที่เกิดจากความแข็งแกร่ง ไม่ใช่สันติภาพที่เกิดจากการร้องขอ ดรคินเพถึงกับกล่าวว่า เราต้องเปลี่ยนทุกความท้าทายเหล่านี้เป็นโอกาสในการพัฒนาและเสริมความเข้มแข็งแก่ตัวเราเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปรับปรุงกองทัพให้มีความทันสมัย และเสริมสร้างจิตวิญญาณแห่งความเป็นหนึ่งเดียวของชาวเขมร
ไม่ใช่แค่ดรคินเพคนเดียวใช่ไหมคะ ยังมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลเองด้วย
ครับ คุณเปรียบคโลหรือคุณเปรียบคอล ซึ่งเป็นทั้งเจ้าหน้าที่ระดับสูงและนักสังเกตการณ์ชายแดน ก็ออกมาพูดในทิศทางเดียวกัน เขาเน้นเรื่องความเป็นหนึ่งเดียวในประเทศ และความเป็นเอกราชด้านความเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ หรือการพึ่งพาตนเองทางเศรษฐกิจนั่นเองครับ
คุณเปรียบคอดูเหมือนจะลงรายละเอียดในด้านการทหารที่ชัดเจนมากด้วยใช่ไหมคะ
ชัดเจนที่สุดครับ เขากล่าวว่าการเสริมสร้างความเข้มแข็งและเพิ่มศักยภาพของกองทัพ การฝึกฝนของเราต้องเริ่มกับพลเรือนที่อยู่ประจำการในกองทัพ ซึ่งเราจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี 2026 เป็นต้นไป
นั่นคือการระบุไทม์ไลน์ที่ชัดเจนเลยนะคะว่าปี 2026 จะเริ่มโปรแกรมนี้ นี่ไม่ใช่การพูดเชิงหลักการ แต่คือแผนปฏิบัติการ
เป็นแผนปฏิบัติการครับ เขายังระบุต่อว่า ทหารอาชีพจำเป็นต้องได้รับการฝึกฝนเป็นประจำ เพื่อที่พวกเขาจะมีทั้งความสามารถและศักยภาพที่แข็งแกร่ง และที่สำคัญ การปรับปรุงอาวุธให้มีความทันสมัยก็ควรได้รับการพิจารณา เราต้องลงทุนในหนทางต่างๆ ที่เสิร์ฟผ่านภาคการป้องกันทางของเรามากกว่าครั้งไหนๆ
มากกว่าครั้งไหนๆ more than ever เป็นคำที่หนักแน่นมากในวันที่เพิ่งลงนามสันติภาพ เอาละค่ะ เราเห็นแล้วว่าฝั่งกัมพูชามีความกังวล และต้องการสร้างความแข็งแกร่ง แต่ในเวลาเดียวกันนี้เองก็มีความเคลื่อนไหวที่สำคัญอย่างยิ่งยวดจากมหาอำนาจอย่างสหรัฐเกิดขึ้นพร้อมกัน ข่าวระบุว่าสหรัฐอเมริกาจะถอนมาตรการปิดล้อมทางอาวุธ ที่ใช้กับกัมพูชามานาน คุณแทนคะ นี่คือความบังเอิญ หรือนี่คือส่วนหนึ่งของข้อตกลงสันติภาพครั้งนี้คะ
ในโลกของภูมิรัฐศาสตร์ไม่มีอะไรบังเอิญครับคุณศาสินา การที่สหรัฐขยับเรื่องนี้ในจังหวะที่ประธานาธิบดีทรัมป์ไปเป็นสักขีพยานด้วยตัวเองเนี่ย นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุด
สัญญาณว่าอะไรคะ
สัญญาณว่าสหรัฐกำลัง pivot หรือหวนกลับมามีบทบาทในกัมพูชาอย่างเต็มตัวหลังจากที่กัมพูชาแทบจะอยู่ในเขตอิทธิพลของจีนอย่างสมบูรณ์แบบมาหลายปี
และการปลดล็อกการขายอาวุธให้กัมพูชา คือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการดึงกัมพูชากลับมา
แต่ทำเรียบร้ายก็ต้องมีเหตุผลในการชี้แจงต่อสภาคองเกรส เขาอ้างเหตุผลว่าอะไรในการปลดล็อกครั้งนี้ครับ
ทำเนียบร้ายเขาอ้างเหตุผลหลักๆ เลยค่ะ ประการแรกคือ ความขยันขันแข็งของกัมพูชาในการเสาะแสวงหาสันติภาพและความมั่นคง ซึ่งก็คือข้อตกลงกับไทยที่เพิ่งลงนามเนี่ยแหละค่ะ และประการที่ 2 ซึ่งนี่คือจุดสำคัญ คือการขยายความร่วมมือในการต่อต้านองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ โดยระบุชัดเจนว่ารวมถึงพวกค้ายาเสพติด และศูนย์สแกมเมอร์ออนไลน์ด้วย
ศูนย์สแกมเมอร์ นี่คือประเด็นที่รัฐบาลใหม่ของสมเด็จฮุนมาเน็ตกำลังล้างบ้านอย่างหนักหน่วงเลยนะครับ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับประเทศหลังจากถูกวิจารณ์ไปทั่วโลกว่าเป็นศูนย์กลางของอาชญากรรมไซเบอร์
ถูกต้องค่ะ มันคือ quid pro quo นะคะ การแลกเปลี่ยนที่ชัดเจน สหรัฐบอกว่า คุณกัมพูชา ช่วยเราปราบอาชญากรรมข้ามชาติ ซึ่งกระทบผลประโยชน์สหรัฐ และพันธมิตร และคุณสร้างสันติภาพกับเพื่อนบ้าน ไทย เพื่อเป็นการตอบแทน เราจะปลดล็อกอาวุธให้
และนี่ก็ไปสอดรับกับที่ดรคินเพและคุณเปรียบคอลเรียกร้องพอดิบพอดีเลยว่า กัมพูชาต้องปรับปรุงกองทัพให้ทันสมัย แต่เขาจะเอาอาวุธทันสมัยจากไหนคำตอบก็คือจากสหรัฐที่กำลังจะเปิดให้นี่เอง
มันคือจิ๊กซอว์ที่ลงล็อกกันพอดีค่ะ กัมพูชาต้องการอัปเกรดกองทัพ สหรัฐต้องการดึงกัมพูชาออกจากจีน ข้อตกลงสันติภาพกับไทย และการปราบปรามสแกมเมอร์คือสะพานที่เชื่อมทั้งสองฝ่ายเข้าด้วยกัน กลับมาที่ตัวข้อตกลงสันติภาพ เมื่อสักครู่เราพูดถึงฝั่งที่ไม่ไว้วางใจไทย แต่มีผู้เชี่ยวชาญฝั่งที่เชื่อมั่นในข้อตกลงนี้บ้างไหมคะ
มีครับ และเหตุผลที่เขาเชื่อมั่นก็น่าสนใจมากครับ ดรเชยเทควิน หรือดรเชยเทควิน ผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิรัฐศาสตร์ เชื่อว่าข้อตกลงสันติภาพนี้มีค่าพอที่จะบีบให้ไทยเคารพมัน แม้ว่าไทยจะไม่ต้องการก็ตาม
บีบให้ไทยเคารพแม้นว่าจะไม่ต้องการ ทำไมเขาถึงมั่นใจขนาดนั้นคะ
เขาไม่ได้มั่นใจในตัวไทยครับ เขามั่นใจในสักขีพยาน ดรเชยเทควินชี้ว่าสิ่งที่ทำให้ข้อตกลงนี้มีน้ำหนักมากขึ้นก็คือ การที่มีสหรัฐอเมริกาในฐานะผู้สนับสนุนหลักหรือ main supporter
เขาขยายความว่ายังไงคะ
เขาพูดอย่างทรงพลังเลยครับว่า ใครก็ตามที่คัดค้านมัน ก็จะเท่ากับการไม่เคารพอเมริกา
โอ้โห นี่คือการยกระดับข้อตกลงทวิภาคี ไทย กัมพูชา ให้เป็นพันธสัญญาระหว่างประเทศ ที่มีเกียรติของประธานาธิบดีสหรัฐค้ำประกันอยู่ด้วย
ถูกต้องครับ มันไม่ใช่แค่กระดาษระหว่างพนมเปญกับกรุงเทพอีกต่อไป แต่มันคือข้อตกลงที่กัวลาลัมเปอร์ที่มีทรัมป์และอันวาอิบราฮิมร่วมรับรู้ด้วย การละเมิดข้อตกลงนี้จึงไม่ใช่แค่หักหลังกัมพูชา แต่คือการหักหน้าสหรัฐและมาเลเซียไปด้วยในเวลาเดียวกัน
และดรเชยเทควินยังพูดถึงกลไกการตรวจสอบด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาระบุว่าหลังข้อตกลงมีผลบังคับใช้ ประเทศที่เป็นสักขีพยานจะแต่งตั้งคณะสังเกตการณ์ในทั้งสองประเทศ และจะมอบความช่วยเหลือทางการเงินและเทคนิคเพื่อดำเนินการตามข้อตกลง
นี่คือเขี้ยวเล็บของข้อตกลง คือมีคนกลาง ซึ่งก็คือสหรัฐและมาเลเซีย เข้ามาตั้งคณะสังเกตการณ์หรือ observers ในพื้นที่ชายแดน เพื่อติดตามว่าใครละเมิดข้อตกลง
ดังนั้นถ้าเราฟังภาพรวมทั้งหมดนะครับคุณศศินา ฝั่งกัมพูชาได้สันติภาพที่ชายแดน ได้โอกาสปลดล็อกอาวุธจากสหรัฐ และได้หน้าตาคืนมาจากการปราบปรามอาชญากรรม ฝั่งไทยเองก็ได้สันติภาพที่ชายแดนซึ่งเป็นผลประโยชน์ร่วมกัน และฝั่งสหรัฐก็ได้กลับมามีบทบาทในกัมพูชาอย่างเต็มตัว ได้เครดิตในฐานะผู้สร้างสันติภาพ และได้พันธมิตรในการปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์ นี่คือการเดินเกมที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้ประโยชน์หมด
มันจึงเป็นที่มาของบทวิเคราะห์ในวันนี้นะคะ แม้ประชาชนกัมพูชาจะยินดีกับสันติภาพ แต่กลุ่มผู้เชี่ยวชาญและรัฐบาลของพวกเขากำลังมองไปไกลกว่านั้น พวกเขากำลังมองว่าสันติภาพครั้งนี้คือโอกาสในการสร้างชาติ ปฏิรูปกองทัพ และปรับสมดุลทางยุทธศาสตร์ของประเทศครั้งใหญ่ โดยอาศัยจังหวะที่สหรัฐหวนกลับมานั่นเอง
มันคือสันติภาพที่ไม่ได้เกิดบนความไว้วางใจ แต่เกิดบนการคานอำนาจและผลประโยชน์ที่สมดุลของมหาอำนาจ ซึ่งอาจจะเป็นสันติภาพที่ยั่งยืนกว่าก็เป็นได้ครับ
เป็นประเด็นที่ซับซ้อน และต้องติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะว่ากองทัพกัมพูชาโฉมใหม่ หลังการปฏิรูปปี 2026 และการเข้าถึงอาวุธจากสหรัฐ จะเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ความมั่นคงในภูมิภาคนี้ไปอย่างไร วันนี้ขอบคุณคุณแทนมากค่ะสำหรับการวิเคราะห์ที่เจาะลึกค่ะ
ยินดีครับ
และนี่คือ Global Insight สำหรับวันนี้ ดิฉันศศินาและคุณแทนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ